รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคำติชมรวมไปจนถึงคอมเมนต์ที่มีมาในรายการด้วยค่ะวันนี้รายการส่องธรรมเริ่มต้นที่เราจะพาไปที่ใดนั้นติดตามเลยค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพระปางปรินิพพานขนาดความยาว แปดสิบ เมตรและพิธีเปิดป้ายอาคารอำนวยศีล ห้าสิบสาม ณ วัดใหม่เจริญผล ตำบลหนองจิก อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย นำโดยท่านเจ้าคุณพระวชิรธรรมสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอคีรีมาศ เจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญผล ให้การต้อนรับคณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นภายในงานมีสาธุชนผู้ใจบุญ นำข้าวปลาอาหารข้าวหวานมาออกร้านโรงทาน รองรับผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งในงานนี้มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม กิจกรรมเริ่มจากการแห่องค์กฐิน รอบวิหารหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ นำขบวนโดยคณะกลองยาว ตามด้วยคณะนางรำที่ฟ้อนรำได้อย่างสวยงาม ตามด้วยคณะเจ้าภาพ คณะนักเรียน และพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานเสร็จแล้วขบวนเข้าสู่มณฑลพิธี เริ่มพิธีการโดยประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ศาสนพิธีกรอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล ผู้เข้าร่วมพิธีรับศีล จากนั้นเป็นพิธีถวายผ้ากฐิน เริ่มจากประธานในพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พระสงฆ์ประกอบพิธีอุปโลกกฐิน ประธานในพิธีถวายบริวารกฐิน คณะเจ้าภาพตลอดจนพุทธศาสนิกชนทุกสายบุญทยอยถวายบริวารกฐิน จากนั้นพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพร ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นอันเสร็จพิธี สำหรับในภาคบ่ายเป็นพิธีเปิดป้ายอาคารอำนวยศิลป์ ห้าสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม โดยมีคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนให้การต้อนรับประธาน และคณะศรัทธาบุญอย่างอบอุ่นกิจกรรมเริ่มจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม กล่าวรายงาน จากนั้นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน เปิดผ้าแพรคลุมป้าย พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา เสร็จแล้วชมการแสดงของนักเรียนที่สวยงาม จากนั้นถ่ายภาพร่วมกัน เป็นอันเสร็จพิธี รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร รายการส่องธรรมช่องห้า อาตมาภาพพระวชิรธรรมสุนทร เจ้าวาดวัดใหม่เจริญผลอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย วันนี้ จะมีพิธี ทอดกฐิน เพื่อรักษาอนุรักษ์ เกี่ยวกับ ประเพณี ของวัฒนธรรมไทย ที่สืบเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาอันช้านาน เมื่อพระภิกษุมากขึ้นพระศาสดาทรงทำหน้าที่สองอย่างคือ หนึ่ง ทรงสร้าง พระวินัยบัญญัติสองอภิสมาจารย์ เป็นลำดับลำดาเป็นต้นมา และจากนั้นเมื่อพระภิกษุมากขึ้นมีการออกบวชบรรพชาอุปสมบท ก็ขาดแคลน ทางด้านผ้าห่มผ้านุ่งหมายความว่า สบงผ้านุ่ง จีวรผ้าห่มสังฆาติผ้าห่มคลุม เมื่อมีการบรรพชาอุปสมบทนานไปก็จะมีการเปลี่ยนผ้า และเมื่อพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาครบสามเดือนแล้ว ก็มีการถวายผ้ากฐิน เพื่อเอาอานิสงส์ อานิสงส์ของกฐินมันเป็นเรื่องของพระธรรมวินัยของพระภิกษุสงฆ์ที่จะจำพรรษา ที่ยังไม่ลาสิกขาที่จะสืบต่อของพระพุทธศาสนาสืบต่อไป และก็วันนี้ มีผู้ใหญ่ใจบุญ ที่ได้ทำบุญต่อเนื่องในการทอดกฐินมาตลอดเป็นระยะเวลาหลายปีต่อต่อมา แล้วก็ชักจูงชักนำ ญาติโยมทั้งหลายให้มากระทำ เกี่ยวกับทางด้าน บริจาคทานรักษาศีลแล้วก็ สร้าง สาธารณประโยชน์ อาทิเช่น สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างกุฏิเอาปัจจัยจำนวนนี้ เอาไปสนับสนุนในโรงพยาบาลสร้างตึกก่อนคลอดหลังคลอดขณะคลอด และจากนั้น ก็สร้าง เกี่ยวกับทางด้าน อาคาร เขาเรียกว่าปฐมภูมิเบื้องต้นหอประชุม มาจนสุดท้ายก็ ออกมาดูเกี่ยวกับทางด้านการศึกษา ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงป หก แล้วก็ไปสร้างอาคารเสริม สร้างห้องน้ำเสริมทำถนนเสริมเข้าไปแล้วก็มีชุดพละและจัดอาหารกลางวันมื้อเที่ยง วันนี้ก็จะเปิดอาคาร ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายที่ร่วมสละ จตุปัจจัยหรือตั้งแต่บริจาคปูนบริจาคทรายบริจาคเหล็กบริจาคกระเบื้องและประชาชนในท้องถิ่นนี้ในหมู่นี้กฐินปีนี้ได้นำมาอีกยี่สิบห้าชุดเพื่อมอบเป็นระยะระยะไปขอความ เมตตา ทั้งหลายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมตตาพรหมวิหารธรรมเมตตาคือความ สงสารเมตตากรุณามุทิตาที่ทำให้ญาติโยมทั้งหลาย มีฐานะอันแตกต่างกันมีความเป็นอยู่แตกต่างกัน อาศัยบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลาย ได้นำตั้งแต่เพื่อมาเยียวยาชีวิตของคนทุกคนยากข้าวสารก็ดีรถวินแชร์ก็ดี ชุดภาระก็ดีรถสองแถวก็ดีอาตมาก็ขออนุโมทนาขอให้คุณพระรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาบารมีคุณพระรัตนตรัยจงมาปกปักคุ้มครองรักษาผู้ที่ได้มาทอดกฐินในวันนี้จงมีแต่ความสุขและความผาสุกความเจริญ ทุกทุกท่านด้วยเทอญเจริญพร
สวัสดีครับ ผมนายสุเมธ ติลกเรืองชัย ประธานชมรมนักเรียนเก่าในศิลป์รุ่นห้าสาม ขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆซึ่งมากับเพื่อนๆนักเรียนเก่าในศิลป์รุ่นห้าสาม วันนี้เรามา ทำพิธีเปิดอาคาร อเนกประสงค์ สารสนเทศของโรงเรียน บ้านใหม่เจริญผล พิทยาคม ซึ่ง ได้ทุนมาจากการระดมทุนของเพื่อนๆ จากการทำกิจกรรม สาธารณประโยชน์ และ ทำการกุศล เพื่อที่จะนำเงินมาสร้างทั้งตัวอาคารและอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์และ อุปกรณ์เกี่ยวกับสารสนเทศ บางรายการ เพื่อมอบให้โรงเรียนบ้านใหม่เจริญผล หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมนี้ จะสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับโรงเรียนนักเรียน บ้านใหม่เจริญผลได้ใช้ประโยชน์กัน เต็มความสามารถ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวมารินกลิ่นเชษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม และก็ในนามตัวแทนของคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม ต้องขอขอบพระคุณ ท่านตำรวจเอกมนูเมฆหมอก ประธานในพิธีเปิดอาคารอำนวยศิลป์ห้าสาม แล้วก็คณะศิษย์อำนวยศิลป์ห้าสาม แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเปิดอาคารอำนวยศิลป์ศิษย์ห้าสามนี้ ต้องขอบพระคุณพระคุณ วชิรธรรมสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอคีรีมาศ เจ้าวาดวัดใหม่เจริญผล ที่ร่วมก่อสร้างตั้งแต่ออกแบบวางแผน และดำเนินการสร้างจนอาคาร อำนวยศิลป์ศิษย์ห้าสามสำเร็จลุล่วงไปได้ดี สามารถเปิดใช้งานได้ และพร้อมกับสนับสนุนหาอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์และเครื่องดนตรีไทยมาเพื่อใช้การเรียนการสอนกับนักเรียน ในนามของคณะครู บุคลากรและนักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคม ก็ต้องขอขอบพระคุณ คณะศิษย์อำนวยศิลป์ห้าสาม ที่ร่วม สนับสนุนงบประมาณจำนวนมาก เพื่อก่อตั้งอาคาร ศิษย์อำนวยศิลป์ห้าสามนี้จนสำเร็จลุล่วงได้ดี สามารถเปิดใช้การเรียนการสอนได้ และอาคารนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับโรงเรียนบ้านใหม่เจริญผลพิทยาคมอย่างยิ่ง เพื่อใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักเรียน และก็ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สามารถจัดการเรียนการสอน และพัฒนาคุณภาพของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่พิทยาคมได้อย่างดี แล้วก็เพื่อให้เติบโตเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ท้ายสุดของรายการในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณห้องเสื้อสุพยลักษณ์ค่ะสำหรับการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความเป็นไทย ร่วมกับกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรม วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด